ค่ะ part แรกเป็นส่วนของรูปภาพก็เหมือนกับ 2 ชุดแรกที่เราทำไปแล้วนะคะ ก็จะได้ยินนะคะ ประโยคพูดถึงบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย keyword สำคัญก็คืออย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งเลือกหรือว่าดูข้อที่มันมีคำที่อาจจะปรากฏในภาพแบบทันทีที่เราเห็นอาจจะต้องฟังดีๆก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูข้อ 1 กันค่ะ
Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A. The man is wearing a headset. B. The man is turning on the computer. C. The man is getting up. D. The man is taking off his shoes.
สำหรับข้อนี้นะคะ ตอนที่ฟังเนี่ยก็อาจจะนึกถึงคำว่าผู้ชายทันทีเลย เพราะว่าตัวนี้มันปรากฏอยู่ในทั้ง 4 ข้อเลยนะคะ ก็คือใน choice เนี่ย A B C D เนี่ยพูดถึงคำว่า the man หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลือกที่เขาให้มาเนี่ยประธานเป็นตัวเดียวกันหมดเลย ก็คือเป็นผู้ชายนะคะ ดังนั้นเราอาจจะต้องมาดูที่คำกริยาที่อยู่ด้านหลังเนาะว่าคำที่ตรงกับภาพมากที่สุดคือกริยาอะไรนะคะ ข้อ A the man is wearing a headset ผู้ชายเนี่ยสวมนะคะ wearing ก็คือสวมใส่เนาะ a headset headset ก็คือเป็นชุดหูฟังนะคะ ซึ่ง headset เนี่ยมันจะรวมทั้งheadphone นะคะ ที่เป็นหูฟังแล้วก็ตัวไมโครโฟนด้วย ก็เรียกว่า a headset นะคะ ข้อ B the man is turning on the computer ผู้ชายเนี่ยเขา turning on turn on คือแปลว่าเปิดนะคะ กำลังเปิดคอมพิวเตอร์ ข้อ C the man is getting up getting up แปลว่าตื่นนอนค่ะ แล้วก็ข้อ D the man is taking off his shoe taking off แปลว่าถอดออกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือผู้ชายกำลังถอดรองเท้า ถ้าตรงกับภาพมากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นข้อ A นะคะ the man is wearing a headset เพราะว่าบรรยายได้ตรงกับภาพพอดี คือมันเป็น headset เลย คือมีทั้งตัวหูฟังนะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนด้วย ถ้าเป็นheadphone เฉยๆเนี่ย ก็คือจะเป็นหูฟังนะคะ ส่วน the man is turning off computer เนี่ย แม้จะเห็นว่ามันมีจอคอมนะคะในภาพก็ตาม แต่ว่าเราไม่เห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะอนุมานไปเกินกว่าภาพไม่ได้นะคะ ก็ข้อ B ก็เลยตัดไป ส่วนข้อ C กับข้อ D เนี่ยยังไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเลยนะคะ ไม่มีส่วนไหนที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลย ก็คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะกับภาพที่สุด คือต้องจำไว้ว่าเราจะไม่อนุมานน้อยไปกว่าภาพ หรือว่ามากเกินไปกว่าภาพนะคะ ให้ระวังการอนุมานเกินกว่าภาพไปเนาะ ก็ตอบข้อ A ค่ะ The man is wearing a headset ค่ะ